วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูต้นกะเพรานะครับ ต้นกะเพรา เป็นต้น จากการชำนะครับก็คือผมได้ตัดยอดนะครับแล้วไปชำนะครับ เมื่อมัน งอกรากแล้วนี่ผมก็จะ นำมา ปลูกนะครับ ดินที่เหมาะสมในการปลูกกะเพรานี่คือดินลูกรังนะครับ นี่แหละครับคือดินลูกรังครับเป็นดินใหม่ในบ่อปลา นะครับ แต่ก่อนนี้ในบ่อปลานี่เป็นการเลี้ยงปลาดุกนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ ให้แมคโครนี่มาขุดบ่อปลาเพิ่มนะครับ แล้วก็ทำเป็นคันเทนะครับ เมื่อเป็นคันเทเสร็จแล้วนี่ก็ เพาะ ต้นกะเพรานะครับ เนี่ย แบบเยอะมากเลยผมเพาะนี่ นี่ต้นกะเพรากันนี่ แล้วแค่พรวนดินนะครับ ช่วงหน้าฝนนี้ปลูกง่ายมากเลย ดินมันไม่แข็งนะครับ พรวนเสร็จแล้วก็เอาต้นกะเพรานี้มา เสียบเลยนะครับ เมื่อมันงอกรากนะครับ แล้วก็ค่อย รดน้ำรดน้ำเสร็จก็เอาปุ๋ยคอกนะครับ มาใส่ข้างๆนะครับ แล้วมันก็เริ่มโตเองของมันนะครับ หลายต้นนะครับผมปลูกนี่ อันนี้คือต้นกะเพราที่ เพาะก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับ นี่ก็ โตดีแล้วนะครับ อีกไม่นานก็จะ โตดีนะครับ แล้วก็ค่อย นำยอดมันนะครับ เอาไปชำต่อนะครับ แล้วก็ค่อย ปลูกต่อนะครับ เราผมปลูกแบบเยอะมากเลยนะครับ ทั่วคันเลยนะครับ ต้นกะเพราเล็กๆนะครับ นะครับ หลายหลุมเลยนะครับ ทั่วเลยนะครับผมปลูก นะครับ ต้นแตงโมก็มีนะครับนี่ต้นแตงโมครับนี่ นี่ก็เป็นต้นแตงโมกับต้นต้นอ่อนนะครับเพิ่งงอกนะครับ แล้วก็เมื่อมันโตขึ้นนี่มันก็จะคลุมหมดบริเวณนะครับ เพื่อ อุ้มความชื้นในดินนะครับ แล้วก็ต้นกะเพราจะโตดีนะครับกะเพราข้างๆนี้นะครับ หลายต้นเลยนะครับ นี่ก็ต้นแตงโมนะครับนี่ ต้นเล็กๆนะครับนี่แตงโม ต้นยัง อ่อนอยู่นะครับ มันเพิ่งงอกนะครับ นี่ครับ ต้นกะเพรา นี่ต้นกะเพรากันนี่ อันนี้มันแตก แตกหนออีกนะครับ อันนี้นี่มันก็เลยหนานะครับ ต้นกระเพราสวยนะครับแต่ละต้นนะครับอันนี้เพิ่งปลูกเพิ่งปลูกใหม่ตอนเช้าอย่างนี้นะครับ อันนี้คือต้นแตงโมครับนี่ ต้นแตงโมมันต้องใส่อันนี้ด้วยนะครับใส่ หินนะครับใส่หินข้างๆด้วยนะครับพรวนดินแล้วก็ใส่หินนะครับ ส่วนกะเพรานี่ เมื่อมันโตแล้วนี่ก็ค่อยใส่หินเหมือนกันนะครับเพื่อมัน ซึมซับน้ำได้ดีขึ้นนะครับ นี่ครับต้นกะเพราปลูกแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นต้นกะเพราต้นเก่านั่นนะครับนี่ นี่ มันกำลังโตนะครับตอนนี้